เห็นความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดคืนสี่อาการนี้ เห็นความไม่เที่ยง นะไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือ สลัดคืน นะ เมื่อเห็นตรงนี้แล้วทำอย่างไร พระเจ้าบอกให้เข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วอย่างนั้นเป็นอย่างดี เข้าไปเฝ้าดูให้ดีในจิตที่ตั้งมั่น เพื่อให้เห็นตรงนี้ไง นั้นเวลาเราจิตเราตั้งมั่นไม่ว่าจะระดับใดก็ตามเข้าไปเฝ้าดูให้เห็นการแปรเปลี่ยนแปรเปลี่ยนคือเห็นอริยสัจ แค่นั้นเองเกิดดับนั่นเอง นะ ถ้าโยมเจริญอานาปานสติอย่างนี้อานาปานสติอันบุคคลเจริญแล้วอย่างนี้ทำให้มากแล้วอย่างนี้ชื่อว่าทำสติปัฏฐานทั้งสี่ให้บริบูรณ์ได้ เห็นนะ เอาละนะทีนี้โยมรู้ลมอย่างเดียวแล้วนะสติปัฏฐานบริบูรณ์นะ แล้วดูว่าสติปัฏฐานบริบูรณ์เนี่ยเดี๋ยวโพชฌงค์เจ็ดจะบริบูรณ์ด้วยอาการยังไงไปดูโพชฌงค์เจ็ด นะ แล้วจากโพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์วิชาวิมุตติจะปรากฏขึ้น จะบริบูรณ์ นี่ยังไม่ได้เปลี่ยนไปทำวิธีอะไรเลยนะไม่ต้องมีอสุภะไม่ต้องมีอาหารปฏิกูลไม่ต้องไปนั่ง อดหลับอดนอนอดข้าวอดอาหารไม่ต้องนั่งรู้ลมเฉยๆนี่รู้ลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกเห็นนะอืม เพราะนั้น พระเจ้าก็ตรัสว่าเจริญสติปัฏฐานสี่อย่างไรทำให้มากแล้วอย่างไรโพชฌงค์เจ็ดจึงจะบริบูรณ์ได้ นะ สมัยใดภิกษุตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำนะตามเห็นกายในกายก็คืออะไร รู้ลมที่ไหลเข้าไหลออกที่พระเจ้าบอกว่า ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั้นชื่อว่าเป็นกายหนึ่งในกายทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายเราต้อง เชื่อมคำพูดพระเจ้าให้ได้ จากพระสูตรนั้นเชื่อมมาพระสูตรนี้พระสูตรนี้พูดแต่เห็นกายในกายเห็นไหมพระสูตรเมื่อกี้บอกว่าขณะรู้ลมอ่ะชื่อว่าเห็นกายในกายจับมาเชื่อมต่อเลยบอกว่าขณะเห็นกายในกายเนี่ยชื่อว่าเพียรเผากิเลสนะ แล้วภิกษุนั้นเนี่ยเป็นผู้มีสติไม่ลืมหลง นะเลื่อนต่อไป นะ สมัยใดสติของภิกษุผู้เข้าไปตั้งไว้แล้วเป็นธรรมชาติไม่ลืมหลงโยมตั้งอยู่กับลมอย่าลืมลม นะ นั้นถ้าโยมไม่ลืมลมหายใจขณะนั้นสติสัมโพชฌงค์โยมบริบูรณ์แล้ว นะ เมื่อสติสัมโพชฌงค์บริบูรณ์ ต่อเลยไหมต่อเลยได้ รู้ลมหายใจอย่างเดียวยังไม่ต้องไปเวทนาจิตตาธรรมาเพราะสติปัฏฐานทั้งสี่สมบูรณ์ในตัวของมันเอง โยมเจริญกายานุปัสสนาแค่รู้ลม ถึงวิมุตติได้เลยเจริญตัวนี้ก็ถึงวิมุตติได้เลยเจริญตัวนี้ก็ถึงวิมุตติได้เลยเจริญตัวนี้ก็ถึงวิมุตติได้เลย นี่ยกมาหนึ่งอันที่พระศาสดาอธิบาย รู้ลมบริบูรณ์ สติปัฏฐานบริบูรณ์สติปัฏฐานบริบูรณ์โพชฌงค์บริบูรณ์พอโพชฌงค์ปั๊บ